โห ช่างพรขึ้นตู้แอร์อีกแล้วครับ อีกลำหนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นลำที่สองครับ คันนี้ก็เช่ารถเขามาแล้วก็ มาขึ้นแบบแล้วก็ส่งตู้ไป
กระบี่
ไปกระบี่เนาะไปรุ่น
ใช่ครับ
นี่แกขึ้นสดๆเลยครับ สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
คันนี้ไปไหนไปกระบี่เหรอ
กระบี่ครับกระบี่
โอ้โห
กระบี่เลย
ลำนี้เท่าไหร่พี่ราคา
ลำนี้ เปิดไว้70,000ก็70,000เลยครับคันนี้ไม่มีเครื่องเสียง
อ๋อไม่มีเครื่องเสียง 70,000
ไม่มีเครื่องเสียงครับมีค่าเดินทางคันละ5,000
อ๋อค่าเดินทางนี่คืออะไรพี่
ค่าเดินทางก็คือเรา
ค่าขนส่ง
เนี่ยค่าขนส่งค่าน้ำมันเรานี่แหละ
อ๋อเราไปส่งเอง
เราไปส่งเองติดตั้งที่นู่นเลย
อ๋อเราไปส่งปุ๊บแล้วติดตั้งให้ฟรี
ติดตั้งเก็บงาน test งานเรียบร้อยที่กลับ
อ๋อ
ครับ
เป็น75,000
75,000ครับคันนี้แต่อันนี้ไม่มีเครื่องเสียง
อ๋อ อืม
ครับเอาธรรมดาเพราะว่าถ้าไปถึงนู่นปุ๊บเขาจะหุ้ม roll bar อีก
อ่า
เพราะ roll bar เก่าเขามีแล้วเขาจะถอดออกหมดเลย
ครับผม
เราตู้ไปใส่ปุ๊บแล้วเราก็ต้องไปขึ้นออกแบบ roll bar ให้เขาอีก
ครับผม
ครับเพื่อจะครอบเพราะสไตล์เขาเป็นทางนู้นทางนู้นเขาเป็นอย่างนั้นเป็น
อืม
roll bar หมด
ครับ
ไม่ใช่ภาคอีสานบ้านเราใส่อะไรไม่รู้มั่วซั่ว
อ๋อ
ตกนาซ่ามั่งอะไรมั่งเต็มหมดของเขาที่เขาเอารุ่นเพียวๆเลยครับแต่เขาไปหุ้ม
<laughs> เออ
roll bar
เรียบๆเลยเนาะ
ครับ
ดูดิแกขึ้นแบบ เนียนจัดเลยอะดูนี่ครับ ไม่มีช่องพวกนี้ถ้ามีช่องพวกนี้เราก็อุดซิลิโคนใช่ไหมพี่
เราเคยมีประสบการณ์เนาะเรามีผลงานแล้วเรารู้จุดบอดหมดแล้ว
ครับ เออ
ต่อไปนี้ข้อผิดพลาดจะน้อยมากเลย เพราะตอนนี้เราจะ
อ๋อ
วางยางก่อนทั้งหมดเลย
อ๋อวางยางแล้วก็วางเหล็กครับ
ครับ แล้วก็ เรายางเราจะติดใต้เหล็กนี่ไปเลยครับเวลาเราก็วางกดเลยยึดน็อตเลยทีนี้มันจะกดเลยรูรั่วจะไม่มี
อ๋อ ครับ อ๋อแต่เราไม่วางซิลิโคนแล้วมันถ้าถอดออกปุ๊บมันจะเป็นรอยใช่ไหม
ครับ
อันนี้เรา
แต่ถ้ามัน อย่างนี้ผมว่ามันดีกว่ายิงซิลิโคนแต่ทีนี้ถ้ามันไม่นั่นจริงๆก็อาจจะยิงกันน้ำหน่อยๆ
วางยาง อืม ครับ โอ้โหอันนี้ทำ VIP หมดเลยใช่ไหมพี่
VIP ครับแต่ไม่มีเครื่องเสียงอย่างเดียว
อ๋อไม่มีเครื่องเสียงอย่างเดียวถ้าอยากได้เครื่องเสียงก็เพิ่มเงินอีก
เพิ่มเงินอีกครับ
อืมไอเครื่องเสียงเราก็ทำได้
รับหมดเลยครับ
อ๋อรับหมดเลย
แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์เย็นก็เอา
<laughs> โอ้อันนี้มีช่างสองคนเนาะ
ครับอันนี้เพิ่มช่างครับคนเดียวไม่ไหวเพราะว่า
อืม คนเดียวไม่ไหว
แล้วเราต้องออกต่างจังหวัดด้วยไง เอาไปกันผีหลอกมั้งอะไร
ตอนนี้มีกี่ลำแล้วพี่
ตอนนี้ ตามออเดอร์มา2นะครับ
มาสองแล้ว
2แล้วก็จะมี 18กับ
อืม
6810เป็นของยันมา
อ๋อ
แต่เราไม่มีแบบเราต้องไปทำที่นู่น
อ๋อเราต้องไปขึ้นสดเลย
ขึ้นสดเลย
คันนี้ก็เช่าเข้ามา
เช่าเข้ามาครับ
เช่าเข้ามาขึ้นแบบ
เช่ามาขึ้นแบบไม่เฉยครับ
<laughs> ตอนแรกผมคิดว่าแต่รถเขาส่งมาไม่ใช่นะ
รถทางใต้เขาจะส่งมาไม่ได้ครับไม่เหมือนภาคอีสานภาคอีสานถ้าหน้าฝนก็คือจอดหมดเลยเนาะฝั่งนู้นเขาจะ
เออ อืม
ร้อยน้ำสามฝนสี่อะไรเขาเนี่ยครับเวลาช่วง
อืม
ฝนไม่ตกเขาก็จะลุยงานเลยถ้ามันตกมันก็ตกเป็นอาทิตย์เนี้ยถ้ามันหยุดมันก็หยุด3 วันเขาก็จะอัดเต็มที่เลย
อ๋อเขาทำตลอดเนาะ
ครับ
โอ้โห
มันไม่เหมือนบ้านเรา
ถ้าใครได้เห็นรถพี่ก๊อฟนี่แบบบอกเลยว่าจะสวยมาก ผมก็ตามมาจากนั่นแหละ
รถเจ้ากอบนี่ไปดูใหม่ตอนเนี้ย
เป็นไร
เก่าๆอีกแจมเก่าอีก
แจ่มกว่าเขาอีกเหรอ
เพราะเดิมไม่มีขากระจกใช่ไหมตอนเนี้ยขากระจกเป็นสแตนเลส
เออ อ๋อตอนนี้ใส่ขากระจกเป็นนะใส่นาซาแล้ว
ไม่ใช่นาซาเป็นกระจก
อ๋อเป็นกระจกมองข้าง
กระจกกีก้ามั้ง
อ๋อ
ข้างอย่างนั่นเลยดูกว่าเก่าอีก เยอะเลย
ครับพี่ถ้าใครสนใจติดต่อพี่เบอร์อะไรเนี่ย
065-270-6489ครับ
นี่ครับ
ต่อไปจะปักหมุดใน location นะครับ
แต่ไม่มีหน้าร้านนะอยู่บ้านกวดยังไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้านกัน
โทรมาเลย
หน้าบ้านเจ้าของนี่แหละโทรเลยครับ
งานบ้านเจ้าของเนี่ยตรงนี้แหละอยู่ในซอยหรือว่า ขนาดอยู่ในซอยก็ยังตามมาหาเจอ <laughs> ต้องขนาดไหนครับโอ้โหอย่างเดือด อันนี้ก็ L5018 รุ่นยอดฮิตเลยพี่รุ่นเนี้ย
ครับสวัสดีครับตอนนี้จะถอดจิ๊ก เดี๋ยวจะยกลงแล้วก็จะถอดจิ๊กแล้วก็คือจะทำจิ๊กซ้อนไปเลย ต่อไปจะไม่เอารถมาขึ้นแล้วก็คือจะจับนั่งจิ๊กเลย
อ๋อทำแบบไว้เลยปุ๊บ
ครับ
ทำแบบปุ๊บแล้วก็ขึ้นตามแบบนี้เลยเนาะ
ต่อไปออเดอร์มาปุ๊บจับจิ๊กมาวางดัดเหล็กนั่งเลย ประกอบเสร็จ
อ๋อ
ทำอะไรเสร็จยกมาติดตั้ง
ครับเออแบบนั้นดีพี่เพราะว่าเราไม่
ครับเพราะว่ามันเป็นรถยอดฮิตไง
อืม
5018อ่ะบ้านเราภาคอีสานเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ครับแถวอีสานเยอะมากเลย
47 50มันแปดจุดเดียวกันได้
ใช่
บล็อกเดียวกัน แต่ก็ไม่ต้องไม่เน้น อะไรนะเขาเรียก โฉมมันก็จะเป็นโฉมเดิมอยู่น้องผมเนาะครับอาจจะลูกค้าอยากได้โฉมอื่น
ครับผม
ก็ได้ครับไม่เป็นไรแล้วเราก็
แล้วแต่สั่งเนาะ
รับออกแบบให้เป็นได้หัวอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
มาที่เราทำให้จบเนาะ
ดูเหล็กดิโอ้โหหนาๆเลยครับทุกคน
เหล็กมิล8ครับ
อืม
เขาแต่เขาตีมาเรื่องความหนาของเหล็กเนาะเพราะฝั่งนู้นเขาใช้งาน
ครับ
ค่อนข้างที่จะนั่นเขาอยากได้เหล็กหนามากเลยเพราะว่าหนึ่งถ้ามันมี roll bar ซ้อนด้วยถ้ามันเกิดคว่ำไปเนี่ย
อืม
มันต้องช่วยรับแรงกระแทกให้เขาได้
อืม
เขาเน้นแต่เพราะเรื่องเหล็กอย่างเดียว
ครับพี่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อแกมาได้นะครับผม
ติดต่อมาเลยครับ
เบอร์ให้มาแล้วเอาให้อีกสักรอบไหมพี่
อันนี้เริ่มต้นที่ 70,000เลยครับได้ VIP เหมือนกันแต่ไม่มีเครื่องเสียงอย่างเดียว 70,000
เบอร์โทรเลยพี่อีกรอบหนึ่ง
ถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะมีค่าเดินทางนิดหน่อยครับเอาตามจริงนั่นแหละพูดง่ายๆเลย
ครับ ครับผม
เบอร์ติดต่อ 065 270 6489 ครับช่างพรบ้านกวดนะครับ
065 อ๋อ โอเคครับผม
ครับผม
ไปขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ไปสวัสดีครับ